สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกคนนะคะ วันนี้เดี๋ยวน้ำจะมาสาธิตการทำ antigen test นะคะสำหรับการตรวจผลโควิดด้วยกัน ก็คืออุปกรณ์อย่างที่น้ำวางไปให้ตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ก็คือเพียวตัวนี้ออกก่อนก็คือเอาตัวนี้นะคะ แกะออก นี่ค่ะ ประมาณนี้เนาะอันนี้จะเป็นตัว test เป็น liquid นะคะ แล้วก็วางไว้นะคะ หลังจากนั้นอันนี้เนาะสำลีนี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ นี่ค่ะ แล้วก็แหย่เข้าไป ประมาณสอง
When you take the cotton you don't squeeze, right?
เซนกว่านิดๆนะคะนี่นะคะ
You already, you already drop?
Yeah, I already dropped.
Drop, then you can throw it away. How many drop you drop there?
Three, three drops.
Yeah, then you don't have to hold up that all the germ.
พอเสร็จแล้วนะคะ เปลี่ยน <coughs> มาอีกข้างหนึ่งนะคะ ประมาณห้า second
That's why that one have to keep inside. That's the most important, that's the germ, and then you wash your hand away.
ค่ะ หลังจาก นั้นเสร็จแล้วนะคะ
Wet hand.
คุณผู้ชม เราก็เอาไอ้ตัวที่เราตัวแหย่เข้าไปในจมูกอะค่ะ ทั้งสองข้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือ จุ่มเข้าไปนะคะใน liquid เนาะนี่ค่ะ แล้วก็บีบ <coughs> ทิ้งไว้นะคะ แล้วก็วนซ้ายขวาประมาณห้านะคะ หลังจากนั้นเราก็บีบมันนะคะ squeeze มันแล้วก็ ดึงขึ้นนะคะ ค่อยดึงขึ้นค่ะ แล้วก็ วางไว้
Ten minutes. Ten minutes.
นะคะ หลังจากนั้นเราก็เพียวเอาตัวอันนี้ออกนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็เอาตัวฝาจุกนะคะ ปิดเข้าไป มันก็จะแน่นนิดนึงนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง ค่ะ เรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาตัวที่คุณผู้ชมเห็นนี่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงแล้ว อุ้ยเดี๋ยว
Can you?
อันนี้ก็จะเป็นตัว test นะคะ แล้วก็ คว่ำนะคะ drop ลงไปในตัวที่เป็นช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆนี้นะคะ คุณผู้ชม สาม drop นะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ หนึ่ง สอง เห็นไหมคะ แล้วก็ สาม drop ค่ะ เสร็จแล้วก็ วางไว้นะคะ แล้วก็รอผลประมาณ สิบ นาทีนะคะ แล้วก็เอาตัว ที่ใช้เสร็จแล้วทั้งหมดนะคะ ใส่ลงไปในถุงที่เราใช้เหมือนเดิม นี่ค่ะ แล้วเราก็รอนะคะ อีกประมาณ สิบ นาทีนะคะ คุณผู้ชมค่ะ หลังจากนี้ก็มารอผลนะคะ สิบ นาทีนะคะ แล้วก็อันนี้เนาะ เดี๋ยวน้ำจะแปะไว้ให้หน้าถัดไปนะคะ แล้วก็ พวกอุปกรณ์ที่เราใช้เสร็จแล้วนะคะ คุณผู้ชมเราก็ใส่ลงไปในถุงที่เป็นซิปล็อกอะค่ะ อันนี้จะเป็นของบริษัทแม่ที่ออสเตรเลียนะคะ ที่เขาให้พนักงานในในบริษัทนะคะ ทุกคนจะต้องทำในทุกๆวันจันทร์นะคะ ก่อนที่ทุกคนจะเริ่มงานค่ะ รออีกสักแป๊บหนึ่งค่ะค่ะ ก็คือความที่ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ในส่วนของเมืองโอ๊กแลนด์นะคะจำนวนผู้ติดเชื้อน่ะผู้ติดเชื้อคือเพิ่มขึ้นทุกวัน มันก็เลยจะเป็นที่มาที่ไปของบริษัทแม่ที่ออสเตรเลียนะคะ ให้พนักงานทุกคนทำ test ตัวนี้ขึ้นมา ในทุกๆวันจันทร์นะคะ ก่อนที่พนักงานทุกคนนะคะ จะเข้ามาในที่ทำงานนะคะอะไรเงี้ย ก็คือเพื่อความปลอดภัยของเพื่อนร่วมงานทุกคนและตัวเราเองค่ะ รอผล test อีกสักพักหนึ่งนะคะ ประมาณ สิบ นาทีนะคะ ที่จะต้องทิ้งไว้ จะเป็นหลังจาก สิบ นาทีผ่านไปแล้วนะคะ คุณผู้ชมทุก คนค่ะ
What about you?
อันนี้คือการสาธิตการทำ antigen test นะคะของที่นี่นะคะ คุณผู้ชม ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ การทำ antigen test แล้วก็กลับไปทำงาน ได้เพราะวันนี้จะเป็นช่วงเช้าวันจันทร์ค่ะ
Throw away the whole lot.
ลาไปก่อนนะคะ คุณผู้ชมทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ดูแลตัวเองนะคะ คุณผู้ชม